สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ บทพิสูจน์ เธอสวย สมมง ปังปุริเย่ เปิดหลักฐานชัดๆ ฮาร์นาซ แซนดู คู่ควรมงมิสยูนิเวิร์ส หลังจากคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส 2021 ไปครองได้สำเร็จ ฮาร์นาซ แซนดู เจ้าของมงกุฎจากประเทศอินเดีย ก็ยิ่งส่องประกายเจิดจรัสขึ้นเรื่อยๆ โดยคำชมถึงความครบเครื่องของเธอ ไม่ว่าจะความสวย รูปร่างหน้าตา และทัศนคติ ดังกระหึ่มไปในโลกโซเชียลมีเดียทั่วโลก และอีกอย่างที่พิสูจน์ได้อย่างดีก็คือ หากย้อนกลับไป เธอเป็นตัวเต็งตั้งแต่วันแรกที่มงลงจากที่บ้านมาแล้ว ซึ่งก่อนจะขึ้นเวทีในวันนี้ เธอมีผู้ติดตามใน IG เพียง 170,000 คนเท่านั้น หลังจากคว้านางงามจักรวาล ปรากฏว่ายอดติดตามอินสตาแกรมของเธอพุ่งกระฉูดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทะลุ 1,400,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ